Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Filmment Podcast นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Love You Forever ชิวเชียน นักบัลเล่ชื่อดัง ได้บังเอิญค้นพบกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งของหลินเก๋อ ชายแก่คนหนึ่งที่เธอไม่รู้จักครับ แต่เรื่องราวในสมุดบันทึกเล่มนั้น กลับเป็นเรื่องราวชีวิต ความฝัน และความรักของเธอเอง นอกจากนี้ชายแก่เจ้าของสมุดบันทึกอย่างหลินเก๋อ ยังอยู่ในเรื่องราวทั้งหมดอีกด้วย ชิวเชียนจึงเริ่มสืบค้นความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับอดีตที่อยู่ในสมุดบันทึกเล่มนั้น ขอแย้มก่อนนะครับว่าผมเลือกที่จะไม่เขียนเนื้อเรื่องย่อของภาพยนตร์ตามแบบฉบับที่ Love You Forever ถูกใช้ในการโปรโมทนะครับ เนื่องจากผมมองว่าแม้ว่า Love You Forever จะเป็นภาพยนตร์ Romantic แฟนตาซี แต่ความแฟนตาซีที่ถูกยกมาโปรโมทนั้นเป็นแก่นที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์ครับ และมันน่าจะทำให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยเซอร์ไพรส์มากกว่าถ้าเกิดไม่รู้เรื่องราวดังกล่าวในการรับชมนะครับ เพราะฉะนั้นหากผู้ฟังท่านไหนเพิ่งเคยฟังเนื้อเรื่องย่อจาก Filmment เป็นที่แรก ผมขอแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งไปอ่านหรือว่าหาฟังที่ไหนเพิ่มเติมนะครับ Love You Forever เป็นภาพยนตร์จากประเทศจีน ซึ่งถูกดัดแปลงมาจากนวนิยายครับ จึงทำให้ความเป็นนวนิยายยังคงถูกส่งต่อมาถึงรสชาติของภาพยนตร์ด้วย หมายความว่าแก่นแท้ของตัวหนังจริงๆเนี่ยมันมีความคลีเช่อยู่พอสมควรนะครับ และมีส่วนประกอบจากเนื้อเรื่องแบบที่เราเคยเห็นกันมาแล้วเยอะพอสมควรในหนัง Romantic เรื่องอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Love You Forever เป็นภาพยนตร์ที่มีน้ำหนักและก็มีคุณภาพมากขึ้นก็คือ องค์ประกอบต่างๆของภาพยนตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการนำเสนอ การผูกเรื่องราว คุณภาพของนักแสดง รวมไปถึงการถ่ายทำและการตัดต่อครับ การดำเนินเรื่องของ Love You Forever ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ซึ่งก็คือเนื้อเรื่องที่อยู่ในสมุดบันทึกของหลินเก๋อ และเรื่องราวในโลกแห่งความเป็นจริงของชิวเชียน ซึ่ง Love You Forever เลือกที่จะเล่าทั้งสองส่วนนี้ขนานกันไปครับ โดยมีการเลือกจุดเริ่มต้นของทั้งสองส่วนได้อย่างน่าสนใจ ด้วยการเล่นกับเงื่อนไขของเวลาของทั้งสองเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกัน จึงทำให้ผู้ชมเกิดคำถามและก็อยากติดตามหาคำตอบตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องครับ ในขณะเดียวกัน เรื่องราวในสมุดบันทึกก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความ Romantic ของสองพระนาง ซึ่งผู้ชมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ โดยระหว่างเรื่องตัวละครก็มีการพัฒนาไปตามทางที่มันควรจะเป็นนะครับ แม้จะมีบางเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้าง แต่ก็เข้าใจได้ครับ เนื่องจากต้นทางมันมาจากนวนิยายรัก Romantic และโดยรวมก็ไม่ได้หลุดจากทิศทางของเรื่องมากจนเกินไปนัก จากนั้นการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ก็ค่อยๆเฉลยปมทีละอย่างครับ และก็นำเอาสองเรื่องราวมาบรรจบกันในช่วงท้ายเรื่อง แม้ภาพใหญ่ของ Love You Forever จะเป็นภาพยนตร์ที่ขายความ Romantic เป็นหลักนะครับทยอยเสิร์ฟฉากหวานซึ้งให้กับผู้ชมตลอดทั้งเรื่องแต่องค์ประกอบส่วนอื่นของเนื้อเรื่องก็น่าสนใจไม่น้อยครับเช่นมิตรภาพระหว่างเพื่อนสนิทและประเด็นครอบครัว ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้นะครับแม้จะมีน้ำหนักรองลงมาจากประเด็นความรักของเรื่องแต่กลับเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เติมเต็มช่องว่างของภาพยนตร์ให้สมบูรณ์ครับ ในส่วนของมิตรภาพนั้นก็โผล่มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมเพื่อไม่ให้ผู้ชมเนี่ยเลี่ยนกับความ Romantic มากจนเกินไป และในส่วนของครอบครัวก็ทำให้ Love You Forever เป็นภาพยนตร์ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นส่งเสริมตัวละครให้แข็งแรงมากขึ้นและเรียกน้ำตาจากผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ในด้านการถ่ายทำนั้นเป็นเรื่องที่ต้องกล่าวชมจริงๆนะครับเพราะว่า Love You Forever เป็นภาพยนตร์ที่มีความละเมียดละไมในงานด้านภาพมากๆโดยเฉพาะภาพในช่วงของความ Romantic ของเรื่องสามารถถ่ายทำได้อย่างสวยงามแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะครับทั้งการจัดแสงและการวางองค์ประกอบของภาพทั้งหมดเนี่ยสอบผ่านในทุกๆช็อตครับเรียกได้ว่างานด้านภาพของภาพยนตร์เป็นกำลังสำคัญครับในการสร้างความ Romantic ของภาพยนตร์เลยทีเดียว นอกจากนี้ Love You Forever ยังมีการตัดต่อที่ดีนะครับโดยสามารถเชื่อมเรื่องราวทั้งสองเส้นได้อย่างแนบเนียนแม้จะมีหย่อนไปบ้างในบางช่วงแต่โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ นอกจากนี้ Love You Forever ยังมีการแบ่งงานด้านภาพและการตัดต่อของสองเส้นเหตุการณ์เนี่ยด้วยการใช้ Aspect Ratio หรือว่าขนาดภาพรวมไปถึงโทนสีของภาพยนตร์ที่ต่างกันครับโดยเหตุการณ์ในสมุดบันทึกของหลินเก๋อจะมาพร้อมกับขนาดภาพ สิบหกต่อเก้า ในโทนภาพที่อบอุ่น ในขณะที่โลกแห่งความเป็นจริงนั้นถูกถ่ายทอดด้วยขนาดภาพ สองจุดสามเก้า ต่อหนึ่ง หรือว่าขนาดภาพ Anamorphic นะครับที่จะถูกตัดออกทั้งส่วนบนและส่วนล่างของจอมาพร้อมกับภาพโทนเย็นที่ดูหนาวเหน็บ ซึ่งเมื่อนำทั้งสองภาพมาตัดต่อสลับกันแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างความแตกต่างทางอารมณ์ให้กับผู้ชมได้อย่างลงตัวครับ ในด้านของนักแสดงนั้นแม้ว่าผมจะไม่ได้รู้จักนักแสดงหรือว่าเคยดูผลงานก่อนหน้าของพวกเขามาก่อนนะครับแต่โดยรวมนักแสดงทุกคนก็แสดงได้ไม่เลวครับ หลี่หงฉีในบทบาทของหลินเก๋อก็มีการแสดงที่มีเสน่ห์และก็เตะตาพอสมควรนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาไม่ได้เป็นนักแสดงที่ขายความหล่อเป็นหลักการแสดงของเขาจึงเป็นเพียงสิ่งเดียวนะครับที่จะสามารถตึงผู้ชมเอาไว้กับตัวละครได้ซึ่งเขาก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับมีการแสดงที่หลายรูปแบบตามช่วงอายุของตัวละคร และมีการเล่นมุกตลกที่เป็นธรรมชาติเรียกรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้เป็นระยะ ส่วนหลี่อี้ถงในบทบาทของชิวเชียนก็ทำได้ดีทั้งช่วง Romantic และก็ช่วง comedy เช่นเดียวกันนะครับแต่ในด้านของดราม่าเนี่ยเจ้าตัวยังมีบางฉากที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกนะครับว่าดราม่าของเรื่องเนี่ยมันก็มีส่วนผสมมาจากช่องโหว่ของบทภาพยนตร์ด้วยเช่นกันนะครับ นักแสดงอีกท่านหนึ่งที่ผมไม่รู้จักแต่ว่าผมชื่นชอบการแสดงเล็กๆของเขาในเรื่องก็คือคนที่เล่นเป็นพ่อของหลินเก๋อนะครับแม้จะมี airtime บนจอภาพยนตร์ที่ไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่เขาดูเป็นพ่อที่อบอุ่นจนผมเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมให้กับบทบาทของเขาเลยครับ แม้จะกล่าวชมภาพยนตร์มาเยอะนะครับแต่ว่า Love You Forever เนี่ยก็มีส่วนที่ผมรู้สึกไม่ชอบเช่นเดียวกันครับ ส่วนแรกก็คืองานเมคอัพของภาพยนตร์ครับ เนื่องจากตัวหนังเนี่ยมีการเล่าเรื่องสองเส้นเวลาทำให้ตัวละครเนี่ยมีความแตกต่างกันในแง่ของอายุครับ งานหนักจึงตกไปอยู่กับทีมงานเมคอัพที่ต้องเปลี่ยนลุคของนักแสดงให้เป็นไปตามวัยในภาพยนตร์ ซึ่งเมคอัพที่ผมรู้สึกติดขัดเนี่ยคือการแต่งหน้าของหลินเก๋อพระเอกของเรื่องครับที่ยังไม่สามารถแต่งได้อย่างแนบเนียนมากพอจนบางฉากเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูขาดความน่าเชื่อถือไปเลยนะครับ สิ่งต่อมาที่ผมรู้สึกไม่ชอบก็คือตัวหนังเนี่ยมีการใช้มุกเดิมซ้ำกันเยอะไปหน่อยครับซึ่งมุกที่ว่าก็คือความแฟนตาซีของตัวหนังนั่นแหละครับตัวหนังได้มีการวางเงื่อนไขเอาไว้อย่างน่าสนใจนะครับแต่น่าเสียดายครับที่กลับขาดความพอดีในการเลือกใช้จนกลายเป็นล้นไปหน่อยในช่วงท้ายนะครับ และสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายมากที่สุดก็คือตอนจบของหนังครับเสียดายที่ Love You Forever เนี่ยมีอาการเป็นห่วงผู้ชมมากเกินไปนะครับจนนำมาซึ่งการประนีประนอมกับผู้ชมในช่วงท้าย ทั้งที่มันน่าจะไปสุดทางอย่างที่มันควรจะเป็นมากกว่านะครับแม้ว่าผมเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ตัวหนังเลือกนะครับเนื่องจากมันเข้ากับประเด็นหลักที่ Love You Forever ต้องการนำเสนอแต่ก็อดเสียดายไม่ได้ครับที่ตัวหนังไม่ได้เข็นเรื่องราวให้ไปถึงจุดที่เจ็บปวดที่สุดให้กับผู้ชม โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Love You Forever แม้ว่าจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายของนวนิยายรัก Romantic ที่หลายท่านอาจจะมองว่าน้ำเน่านะครับแต่ตัวหนังก็สามารถก้าวข้ามจุดนั้นมาได้ด้วยงานภาพที่งดงามการแสดงที่ยอดเยี่ยมการเล่าเรื่องที่น่าสนใจและที่สำคัญความ Romantic ที่เป็นแก่นสารสำคัญของเรื่องราวที่ทำได้ดีจนกระทั่งผมเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นจากผู้ชมหลายต่อหลายท่านในโรงภาพยนตร์ครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Love You Forever ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าโชคชะตา ตามสูตรของหนัง Romantic ล่ะครับที่จะต้องสร้างสถานการณ์อันยากลำบากให้กับคู่พระนางไม่ว่าจะเป็นฐานะที่ต่างกันเกินไปของทั้งคู่ อาการป่วยของใครคนใดคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการเล่นตลกของโชคชะตา ซึ่ง Love You Forever ก็ได้ใช้อุปสรรคในด้านโชคชะตามาพัดพรากความรักของทั้งหลินเก๋อและชิวเชียนให้ไกลห่างกันอยู่เสมอ แต่ไม่ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกขนาดไหนความรักของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงครับทั้งหลินเก๋อและชิวเชียนนั้นพร้อมที่จะยอมเสียสละเพื่ออีกฝ่ายได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง นั่นจึงทำให้โชคชะตาไม่สามารถทำร้ายพวกเขาได้ครับ แม้ประเด็นดังกล่าวจะฟังดูดราม่าและก็น้ำเน่าอยู่พอสมควรนะครับแต่ใน Love You Forever มีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงอยู่เหมือนกันเป็นฉากที่หลินเก๋อพยายามช่วยชิวเชียนทุกอย่างโดยที่เธอไม่รู้รายละเอียดเลยครับซึ่งหลังจากความแตกเนี่ยชิวเชียนก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากไม่ใช่เสียใจที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับแต่เสียใจที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าหลินเก๋อต้องเหนื่อยขนาดไหนในการช่วยให้เธอเดินตามความฝันให้สำเร็จชิวเชียนจึงกำชับกับหลินเก๋อครับว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามทั้งสองคนจะต้องช่วยเหลือกันตัดสินใจร่วมกันและเหนื่อยไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันนั่นเองครับ หลังจากได้รับชมฉากดังกล่าวนะครับมันพาให้ผมคิดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเคยเจอครับ บนรถโดยสารประจำทางคันหนึ่งครับเหลือผมนั่งอยู่บนรถเพียงคนเดียวเนื่องจากจุดหมายปลายทางของผมเนี่ยมันอยู่เกือบสุดสายนะครับ คนขับรถคันนั้นเป็นผู้ชายครับส่วนกระเป๋ารถเมล์เป็นผู้หญิงทั้งคู่เป็นแฟนกันครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวในยามดึกของรถเที่ยวสุดท้ายนะครับ ฝ่ายชายได้อาสาครับที่จะนำรถกลับเข้าอู่เพียงคนเดียวโดยจะแวะส่งแฟนสาวของเขาที่บ้านเสียก่อนครับเพราะเธอได้บ่นให้เขาฟังครับว่าวันนี้ผู้โดยสารเยอะมากทำให้เธอเนี่ยต้องเดินเก็บตั๋วตลอดเวลาจนแทบจะไม่ได้นั่งเลยครับเขาจึงอยากให้เธอได้กลับไปอาบน้ำพักผ่อนในขณะที่เขายอมเดินกลับจากอู่รถกลับเข้าบ้านเพียงคนเดียว แต่เธอกลับไม่ยอมครับเธอไม่ยอมที่จะลงที่บ้านก่อนเขาพร้อมทั้งยืนยันขอนั่งติดรถไปด้วยจนถึงอู่ครับเพื่อที่จะได้เดินกลับบ้านพร้อมกัน โดยเธอได้พูดเอาไว้อย่างน่าสนใจครับว่าตอนเช้าก็ออกจากบ้านพร้อมกันจะให้เธอกลับก่อนได้ยังไง ก่อนที่ฝ่ายชายจะยิ้มแก้มปรินะครับแล้วก็บอกกับเธอครับว่าเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเขาจะทอดไข่เจียวแบบที่เธอชอบให้กินครับเหตุการณ์เล็กๆแบบนี้นะครับแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เรียบง่ายแล้วก็พบเจอได้ทั่วไปในสังคมนะครับแต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าความรักนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตมากจริงๆคู่รักหลายคู่อาจจะกำลังเผชิญอยู่กับความยากลำบากในชีวิตอาจจะกำลังตกงานเนื่องจากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ อาจจะกำลังพบเจอกับอาการป่วยที่ยากต่อการรักษา และอาจจะกำลังถูกโชคชะตากลั่นแกล้งให้ล้มลงอยู่บ่อยครั้งแต่ขอให้จับมือกันไว้ครับจับมือกันให้แน่นๆและต่อสู้กับปัญหาที่เผชิญอยู่ไปพร้อมๆกันเพราะไม่ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเราขนาดไหนแต่ถ้าเราจับมือกันแน่นพอความรักก็จะชนะเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือ Filmment Podcast สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Love You Forever นะครับหากผู้ฟังท่านไหนไปรับชมมาแล้วตรงใจหรือไม่ตรงใจอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับต้องขอฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.